ดูรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยด่านไดโนเสาร์ของเราเนี่ยที่อยู่ในเกม pb เนี่ยมันกำลังจะหายไปเว้ยทำไมผมถึงบอกว่ามันกำลังจะหายไปนี่ครับ ดูโหมดหลบหนีครับ เห็นไหมว่ามันเหลือแค่ด่านเดียวจริงๆมันมีกี่ด่านครับมันมีสองด่านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เนี่ย หรือมันไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ยมัน ไม่จริงนะ โอ้ นี่ต้องเรียกให้คนเข้ามาเล่นด้วย จริงต้องเรียกคนเข้ามาเล่นด้วยนะครับ หรือถ้าคือว่าห้องนี้ไม่ได้ก็ต้องไปหาห้องอื่นแต่ก็ตามนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปเล่นด่านไดโนเสาร์ก่อนละกันก่อนที่มันจะออกไปนะครับผมหรืออาจจะไม่เอาออกแต่ก็คงมีแค่ด่านนี้ด่านเดียวเนาะแต่ก่อนอื่นเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง taplaygame ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เป็นไงรับชมคนทุกคนเราต้องไอ้นี่หน่อยแบบตัวดูธรรมดาธรรมดาหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีคนเข้ามาเล่นนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเซิร์ฟน่ามีคนเข้ามาเล่นกูแล้ว มีคนเข้ามาเล่นกูแล้วกูยังไม่ทันแต่งตัวอะไรเสร็จเลย เออต้องย้อนยุคหน่อยเพราะว่า คือต้องใส่ตัวธรรมดาเล่นหน่อยเพราะว่าตัวละครเอ้ย เพราะว่าผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ เรียกได้ว่าทุกยศเข้าได้นะครับทำไมถึงต้องมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ คือเอาง่ายๆเนี่ย ไปเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงเนี่ยไม่น่าจะมีคนเล่นเว้ย โอ้โหเดี๋ยวดูด่านไดโนเสาร์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนยิงจะไปเรื่อยไปรถวะ หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอ้ยไง เฮ้ย เรียบร้อยดิเอ้ยนี่มันลดทีละหนึ่งเว้ยไม่ได้เล่นนานผมจำไม่ได้ว่า เอช พี ไดโนเสาร์เนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงมันมันแบบ เวลามาโดนยิงอ่ะมันลดทีละเท่าไหร่นะครับ อืมโอ้มันเหลือด่านเดียวแล้วว่ะไดโนเสาร์อ่ะผมคิดถึงไอ้ด่านนั้นมากเลยไอ้เขียวๆอ่ะดู โอ้ลดทีละหนึ่งเลยป่ะ ดูดูดูเฮ้ยไม่ทีละหนึ่งว่ะเฮ้ยยิงแรงเหมือนกันนะเราอ่ะฮะ ฮะยิงแรงอ่ะเราอ่ะ ฮะยิงแรงแล้วเราเนี่ยอืมจะออกห้องไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนเข้ามาเอ้ย อย่าอย่าทำกู อย่าทำกู มานี่เลย นี่ พูดถึงไดโนเสาร์เนาะแต่ก่อนมันมีมันมีอะไรบ้างมันมี ก็ทีมกูก็เข้าเข้าออกมันมีไอตัวหม่งป่ะ อันนี้ นี่ นี่ เฮ้ยเขาเข้าออกเน็ตเป็นไรพี่เน็ตมันเล่นได้เปล่าหรือว่าไม่อยากเป็นตัวใหญ่ <laughs> กูดูทรงแล้วไม่อยากเป็นตัวใหญ่ <laughs> ออกต่อหน้าต่อตากูเลย เนี่ยไม่อยากเป็นตัวใหญ่นะครับดูไว้นะครับคนไม่อยากเป็นตัวใหญ่แบบนี้ อ๋อร้อยอีกคนหนึ่งเข้ามาแน่นอนเนี่ยคนนี้ได้เข้ามาเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่มันไม่ได้ทำอะไรเว้ย เออแต่ถ้าเกิดว่าคนเต็มแปดเงี้ยแล้วแบบคนเล่นเยอะอย่างเงี้ยตัวใหญ่มันก็พอมีบทอยู่นะครับอ่าแต่ตัวใหญ่เนี่ยข้อดีก็คือมันมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะมันฆ่าไม่ตายเนาะ เออมันฆ่าไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวนึงอยู่ไหนอย่าปล่อยให้หลุด เออ เออเออ ไปได้แล้ววะมานี่มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย นะยืนนิ่ง เอ้า เป้าเป้าตรงแต่ว่าไอ ไอที่มันยิงออกไปนี่คือ มันไม่ตรงเหรอวะ หรือว่ากู ไม่ตรงเอง นี่ headshot อยู่แน่มีคนออกไปละนะครับฝั่งเรานะครับแล้วฝั่งนู้นกูจะเหลืออะไร ดูก็รู้นะครับว่าเขาไม่อยากเล่นตัวใหญ่นะครับนี่ครับมีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนะครับผมแม่สุดยอดจริงๆเลยนะด่านไดโนเสาร์ของกูนะครับมีคนเข้ามาแล้วนะครับผมนะแต่ว่าใช่คนเดิมหรือเปล่านะแล้วเขาออกไปอย่างไวเลยครับ ผมไม่อยากเป็นตัวใหญ่เด้ ไปนายเข้าเข้าไปดีกว่าไปอย่า อย่าทำกู เออไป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 เข้าไปเออให้คนดูเห็นภาพหน่อย นะฮะให้คนดูเห็นภาพหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันยังวิ่ง แบบ เข้าไปได้อยู่ไหมเออมันยังหนีได้อยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับมีคนเข้ามาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผมเป็นยศบ้างนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเป็นไร <laughs> เฮ้ยไดโนเสาร์เป็นอะไรไดโนเสาร์เจ้าเข้านะครับ <laughs> ไดโนเสาร์กูเชื่อมจิตนะมีคนออกไปแล้ว ดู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 ไดโนเสาร์กูเป็นอะไรอ่ะ อ่ะจุกจุกจุกครับผมจุก นี่ตายค่ะที่ไดโนเสาร์เจ้าเข้ากดกดชิปเดินนะครับมันเลยเป็นอย่างนี้นะดูดิ กูเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไม่เล่นด่านไดโนเสาร์กันเนี่ย เนี่ยดูดูดูมีคนมีคนเข้าไปรัวๆเลยฮะ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเข้าไปอีกแล้ว เฮ้ยแล้วไม่ยิงนะเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วเฮ้ย เฮ้ยดูดูดู อะกูรู้แล้วทำไมไดโนเสาร์ทำไมเขาถึงกำลังจะเอาออกหรือแบบเอาด่านออกอะไรเงี้ยกูรู้แล้ว นี่ชาร์จพลังรอ ชาร์จพลังรอแต่ก่อนมีตัวโหม่งมีตัวอะไรอยู่นะไดโนเสาร์อ่ะ อ้าวสรุปไม่โดนเนี่ย เนี่ยแต่ผมชอบตัวนี้สุดแล้วถึงแม้มันจะบางนะตัวเนี้ยตัวนี้บางมากอ้าวทำไม เอช พี เริ่มต้นมันหยุดที่เจ็ดสิบเอ็ดกูรู้แล้วทำไมเขาถึงเอาจะเอาออกนะกูรู้แล้วจริง ดูดิอันเด เล่นไดโนเสาร์มันยังซ้ำศพผม นี่ ดูดิวิ่งโคตรไวอ่ะ นี่อืมอืมอืม อืม โอ้ยมีคนเข้ามาแล้วจะดาวด้วยโอ้โห เล่นตั้งนานชิบหายเพิ่งมีคนเข้ามา เออเล่นตั้งนานเพิ่งมีคนเข้ามาครับอ๋อแล้วมันมีด่านเดียวด้วยดิประเด็นเนี่ย จริงๆนะ
All right, let's move out.
เอ้าเดี๋ยวนะ กูแต่งตัวละครกูลืมซื้อฝั่งน้ำเงิน ไปซื้อฝั่งแดงแล้วไปซื้อฝั่งแดงทำไมวะไดโนเสาร์มันเป็นฝั่งแดงก็ลืม อุตส่าห์แต่งตัวย้อนยุคอย่างดีเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน อ้าวออกห้องเลยกูงอนมันอ่ะ เอ๊ะผมว่าผมได้ยินเสียงตอนนี้ อ่ะ นี่ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูอยู่ตรงนี้กูโดนเหยียบได้เลยเฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย โอ้โหกูบอกแล้วกูเล่นตัวไอดอลนะมึงเอ้ยจริง แล้วกูเล่นตัวไอดอลนะอืม อืม ฮะ นี่นี่นี่ มาเปลี่ยนตัวละครวะ เฮ้ย ถ้าเราเซฟเปลี่ยนคนมันนี่เหลือเกิน นี่นี่นี่ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเอ้าเดี๋ยวมันมีทางซ้ายด้วยนี่หว่า กูลืมไงกูลืมไงครับเนี่ย <laughs> ฉลาดจังวะอืมอืม นี่ อะไร เห็นเหรอน่าจะยังเห็นอยู่แน่เลยไอ้ที่เวลาคำรามแล้วมันจะมีตัวกลมๆแดงๆ
Headshot.
<laughs> เพื่อนไปเข้าได้แล้วป่ะ จริงโอ้โหนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าสักที ดูดิ กูจะเล่นไดโนเสาร์ทั้งที เฮ้ย โอ้ยโดนปะล่ะโดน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  ไม่จะเหยียบกูดูดิไม่จะเหยียบกู อ้าวเพื่อนกูโดนไดโนเสาร์กระย่ำตายแล้วจะเหยียบกูเนี่ย ไม่ นี่ไง นี่ไง อืมแค่นี้ก็เหยียบไม่ได้แล้ว โอ้เล่นตั้งนานนะครับมีก็สองคนในห้องแบบอืม มันเป็นอะไรที่รู้สึกน่าเซ็งเป็ดมากๆเลยนะ
Blue team win.
ฉัน สามาโอ้ดูดูดูเพิ่งมาเหรอถามจริง ถามจริงเถอะโอ้โหเพิ่งมาเลย อ่าไปไปไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อ มาเราจะได้เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ นะครับ จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าเมื่อไหร่คนในห้องจะเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ นะครับผมไดโนเสาร์ของผมนะครับตอนนี้ เนี่ย เฮ้ย นี่แหละมีคนเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยมันก็แล้วไม่ยิงล่ะ เออ
Triple kill.
เออดูดู เนี่ยแม่งยิงกูยังไงอะคือปืนแบบไม่มีกระสุนลั่นออกสักนัดอะแต่เลือดกูลดอะเออ เอช พี ผมลดอะคิดเอาดิ
Headshot.
นี่นี่เนี่ยดูไม่ออกเลยว่ายิงไม่ยิงอะนะครับ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Chain headshot. Triple kill.
นี่ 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 มาดิมาดิ นี่มาดิเรียบร้อยครับ นี่ครับโดนแงบไปดิโดนแงบครับโดนแงบครับผมเรียบร้อยครับผม เนี่ยแต่ข้อเสียของตัวนี้เวลาคลิกขวาแบบชาร์จรอเงี้ยมันจะมีเสียงไงฝั่ง คนเนี่ยสามารถแบบ แบบฝั่งคนนะได้ยินนะครับ นี่ เอ้า ก็โดนเต็มๆอ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ เอ้าแล้วทำไม เอช พี เหลือยี่สิบอ่ะ โอ้โหกูงงกับเกมนี้ป่ะเฮ้ย แล้วกูโดนทีสองทีไม่ตายเลยเหรอ ฮะ กูถามจริงกูโดนทีสองทีไม่ตายเลยเหรอ เดี๋ยวดูนะโดนทีสองทีตายเปล่า อันนี้โดนบอมตอนแรกมันทีหนึ่งไม่ตาย แต่นี่ตายกูงงกับ กูไม่งงหรอกกูเข้าใจแล้วทำไมถึงจะเอาออกน่ะ
Double kill.
หรือว่าคลิกขวาระเบิดแล้วมันไอ้นี่วะ เนี่ยมันไม่โดนเขาเหรอ เนี่ยเต็มเต็มเลยไม่ตายด้วยเนี่ยเกินใหม่กูเหลือแปดสิบหก <laughs> กลายเป็นว่าไดโนเสาร์ตัวนี้กูไม่มีประโยชน์เลยครับ จริงกลายเป็นตัวไม่มีประโยชน์ไปแล้วอ่ะ ดูอ่ะ ถ้ากูไม่เข้ามาเล่นกูไม่รู้เลยว่าไดโนเสาร์กูเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะ ไดโนเสาร์กูไอ้นี่ไปแล้วเนี่ยนะ อืมเป็นเดี้ยงไปแล้วเนี่ย อืมอืม โอ้โหไดโนเสาร์ของพี่ ไดโนเสาร์แม่งไม่เหมือนเดิมแล้วครับ จริง กลายเป็นว่าแบบ กลายเป็นว่าแบบเนี่ยช้าอย่างเงี้ยคือแบบไปยัดเต็มๆเนี่ยเนี่ยเต็มๆแล้วดูดิดูกูจุ่มเลยนะเอ้า รอบนี้ตายเฉยอ่ะแล้วรอบที่ผ่านมามันไม่ตายนะเว้ย หรือว่าผมไอ้นี่เองวะ ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ผมอาจจะไอ้นี่เองก็ได้ หรือว่ามันเบาลงวะคนดูเออมันอาจจะเบาลงก็ได้นะครับเอ้ยมีคนเข้ามาแล้วนะยศหัวกะโหลกด้วยโอ้โหดีว่ะน่ารักว่ะ น่ารักที่สุดอะจริงๆ เอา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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยกูตายเลยอู้เป็นดง อืมกัดตูดดิกัดตูดดิเราแล้วกัดตูดกัดตูดดิ กัดตูดกัดตูดดิโอ้โหเรียบร้อย ไดโนเสาร์เอ้ยดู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  นี่ครับเล็งหัวเด้งับหัวเด้นะครับหัวหัวแตกเลยเอ้ยเอ้ยไม่เห็นข้างหลังเลยเอ้ยโอ้โห พี่เบิ้ม นะพี่เป็นคนคำราม นะพี่เป็นคนคำรามแล้ว พี่น่าจะเห็นมากกว่าพวกผมดีวะ เออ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 ระเบิดไปดิกู อ่าไปครับ งานเข้าแล้วรอบนี้กูได้เป็นฝั่งน้ำเงินครับ เออโอ้ยมีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยแอปเปิลบูอยู่ฝั่งเราแอปเปิลบูมีคนออกไปด้วยหรือเปล่าฝั่งนู้น
All right, let's move out.
ไปครับผม ถือปืนอื่นเล่นบ้างไหม เอ็ม สี่ พันผ้าเงี้ย เนาะเออ ย้อนยุคหน่อยย้อนยุคหน่อยไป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  โอ้โหแม่ง ใครเอาซองใส่ก้าไปยิงมันนะ จิตใจทำด้วยอะไรพี่สงสารไดโนเสาร์ด้วยพี่ อืม สสุดก่อนดิแน่ ออกแล้ว เย้ ก็คือเดินชิดกำแพงไปเลยนะครับ เมื่อกี้
Headshot.
เดินชิดไปเลยก็คือมันจะเข้าได้เลย <laughs> เว้นแต่เขาจะต้องกัดผมอ่ะเออแต่กัดแรงนะเว้ยตัวใหญ่อ่ะเอา
Triple kill.
นี่ เคทู ไปเลย เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเป็น เค ทู วะ อ๋อ อ๋อออกไปรีเกมแน่นอนตรงเนี้ยเรียบร้อยครับผมเข้ารัวๆนั่นแม่งเข้าไป เอ้ยแม่งเข้ามาแล้วมันก็ออกไปอีกแล้ว โอ้โหไดโนเสาร์คือถ้ากูไม่มาเล่นกูไม่รู้จริงๆอ่ะ อยากไปเล่นเซิร์ฟไอเซิร์ฟเวอร์หลักเลยว่าแบบยศสูงๆเล่นไดโนเสาร์กันจะเป็นยังไงนะครับ รัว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 เพิ่งเพิ่งคิดได้เอ้ยยศดาวเข้ามาเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหคนเริ่มเข้ามาครับผมว่าไม่ต้องไปยศสูงแล้วล่ะ จริง
Chain killer.
เพราะว่าจะยศสูงหรือยศน้อยนะครับก็ เหมือนกันนะครับและฝั่งตรงข้ามก็ออกไปอีกหนึ่งครับ
Chain killer.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้เขาเข้าออกนั่นเข้าออกเข้าออก เขาน่าจะบั๊กหรือเปล่าวะมุมในจอเขาอาจจะแบบประมาณแบบ อาจจะหลุดก็ได้นะเว้ยแบบอาจจะแบบเข้ามาแล้วจอดำหรืออาจจะแบบเข้ามาแล้วมันเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยมันเดินไม่ได้อะไรเงี้ย เออ นี่เข้ารัวๆเข้ารัวๆเข้ารัวๆว่าคงงงอะทำไมทำไมมันไอ้นั่นกูไม่ได้วะเอ้ยทำไม ทำไมจัดการกูไม่ได้อะไรเงี้ย
Chain killer.
นี่ไง โอ้ฝั่งคนอยู่อย่างเงี้ยฝั่งไดโนเสาร์มันก็โดนทำร้ายอ่ะ เฮ้ยหลบหลบ หลบอ๋อหลบอ๋อ อ้าว นะ นี่ถ้าเกิดว่า ไดโนเสาร์ยังอยู่นะครับผมอยากจะเลี้ยง raptor ไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย อุ้ย อุ้ยกัดไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดน ไปครับผมอยากไปได้กันต่อครับ <laughs> ไปครับบรรดาเหล่ามนุษย์เนี่ยครับผมเราต้องฝ่าฟัน อุปสรรค ไปได้ อืมโยกเหรอ โอ้ยรัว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 บอกเลยจังหวะนี้โอ้ออกไปเลยป่ะตัวใหญ่ออกป่ะ ตัวใหญ่อุ้ยออกเลยออกเลยเหลือตัวเล็กตัวเดียวดูดิโอ้โหก็น่าสงสารอะ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่หัวร้อนตัวใหญ่หัวร้อน คือมันต้องกัดเอาเว้ยคุณดูคือมันต้องกัดแบบกดคลิกซ้ายเอาอะครับ คลิกซ้ายทีเดียวเลยนะครับแบบต้องให้โดนด้วยนะ อย่ากัดพลาดนะครับเพราะว่าถ้ากัดพลาดเมื่อไหร่นี่คือแบบ โอกาสในการที่จะแบบ ที่จะฆ่าเขาได้อะไรอย่างเงี้ย คือยากมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเกิดโอ้โหดูดิเป็นตัวใหญ่ตัวเดียวโอ้โหน่าสงสารอะ น่าสงสารอะ <laughs> แต่ตัวใหญ่มันโกงมากเลยนะคือแบบ กัดทีก็แรงมากเลย หรือเดินเหยียบได้ธรรมดาธรรมดาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วทำไมคนอื่นไม่เห็นแล้วมาเห็นกูได้ไง พวกกูตาย
Chain slugger.
อืม นั่นแหละเดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละของจริงของจริงของจริง เฮ้ย ขำเลยแอปเปิลบูกูขำเลย แอปเปิลบูขำเลยอะ รอดมาตั้งนาน เพิ่งมาตายตอนท้ายเกมโอ้ย
Red team win.
บักหามึงเอ้ย คนไม่เล่นแล้วอ่ะ มันเป็นโหมดที่ไม่มีคนเล่นแล้วนะครับแม่ น่าเสียดาย เสียดายจริงนะ แบบ มันไม่มีคนเล่นแล้วหมดเนี่ย พูดตรงๆแล้วมันไม่มีคนเล่นแล้วเว้ย จริงๆแล้วออกทำไมล่ะนะเข้ามาแป๊บเดียวออกแล้วน่ะ น่าเสียดายครับ ที่โหมดแบบนี้นะ ไม่ได้อยู่ นะครับ <laughs> ด่านเก่าๆอ่ะมันไม่อยู่แล้วเออแต่โหมดเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเกมก็ได้นะในอนาคตก็ดูไปแล้วกันเนาะอาจจะอยู่ก็ได้อาจจะอยู่แค่ด่านด่านนี้ด่านเดียวเพื่อลดทรัพยากรในเกมนะครับผมไม่แน่นะอันนี้เป็นความแบบเขาเรียกอะไรเป็นการสันนิษฐานของผมนะครับเป็นความคิดส่วนตัวของผมอาจจะอยู่ในเกม อาจจะเป็นแค่ด่านเนี้ยด่านเดียวเลยอาจจะอยู่ไปยาวๆจนเกมแม่งปิดเลยอันนี้ก็ไม่แน่นะเว้ย เออ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมนะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่พูดถึงด่านนี้ด่านไดโนเสาร์ก็เป็นอีกหนึ่งด่านเนาะที่แบบเขาเรียกว่าไงเอาไว้ เอาไว้แบบเล่นเล่นเนี่ยมันเอาไว้เลื่อนยศเร็วๆเอาไว้ปั๊มยศอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นอะ เอ้าชิบหายไดโนเสาร์ไม่ไม่จบอ่ะ เอานึกว่าสลับกันแล้วเรียบร้อยโอ้โหกูได้มาเป็นไดโนเสาร์อีกแล้วโอ้ย ก็จริงๆนะครับผมคิดว่าอนาคตมันอาจจะยังอยู่ อาจจะอยู่อย่างเงี้ยด่านเนี้ยแค่ด่านเดียวเลย นะครับยาวๆ เอออาจจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะแล้วแต่ ความคิดของคนดูแต่ละคนนะครับ ฝั่งตรงข้ามออกออกเลยก็ได้นะ โอเคจบคลิปได้เลยไอสัตว์โอเคครับผมก็ จบคลิปได้เลยผมพูดตรงๆว่า มัน มันไม่มีคนมาเล่นเลยอ่ะมันโอกาสมันน้อยมากเลยอ่ะที่แบบ ที่จะให้คนมาเล่น โหมดเนี้ย กันเยอะๆเออ เสียดายว่ะ ไดโนเสาร์ <laughs> ผมตั้งชื่อห้อง taplaygame ก็ไม่มีคนเข้ามาเล่นนะเว้ยผมลองแล้ว อ่ะโอเคผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm